ลู่วิ่งที่เจ็ดครับโรงเรียนบ้านนาหลักและสุดท้ายครับลู่วิ่งที่แปดครับโรงเรียนบ้านฝั่งแดงครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ tukta saowsuphan channel นะคะ
รอบชิงชนะเลิศนะครับตัวนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศ
มาดูกีฬาสี ที่โรงเรียนกันค่ะ
ขนาดวิ่งเสร็จแล้วนะครับยังตามหาตัวนักกีฬามาแข่งไม่เจอเลยนะครับนี่นะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ไปยังเจ้าของรถ วีออสกย หกเก้าศูนย์ศูนย์เชียงรายนะครับ
ของเราของ
รบกวนขยับรถให้นิดนึงนะครับพอดีว่ามีรถจะออกนะครับ
ของไอ้จัน
ประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับไปยังเจ้าของรถ วีออส
จอดตรงนี้
กยหกเก้าศูนย์ศูนย์เชียงรายนะครับ
เน็ตไม่มีเน็ตไม่ค่อยมี
ช่วยขยับรถนิดนึงครับขอบคุณมากครับ
รอบชิงชนะเลิศนะครับแปดสิบเมตรชายระดับประถมป หนึ่งถึงป สามครับ
ตอนนี้เรามางานนะคะ
ฝากคุณครูเรียกชื่อลูก
โรงเรียนนะคะ
ลู่วิ่งที่หนึ่งครับโรงเรียนบ้านสารแว้ครับลู่วิ่งที่หนึ่งโรงเรียนบ้านสารแว้นะครับ ลู่วิ่งที่สองครับโรงเรียนตชดการท่าอากาศยานครับลู่วิ่งที่สองนะครับ ลู่วิ่งที่สามครับโรงเรียนหมู่บ้านป่าไม้ครับ ลู่วิ่งที่สี่ครับโรงเรียน
กกตุ้มกกตุ้ม
ตชดใต้ร่มนะครับ ลู่วิ่งที่สี่ส่วนลู่วิ่งที่ห้าครับ
เดี๋ยวแล้วโรงเรียนไหนนี่
โรงเรียนบ้านติ้วราชอุทิศนะครับลู่วิ่งที่หกครับโรงเรียนบ้านกกตูม ลู่วิ่งที่เจ็ดครับโรงเรียนบ้านนาหลักครับและสุดท้ายลู่วิ่งที่แปดครับโรงเรียนบ้านฝั่งแดงครับ
โรงเรียนไหนนี่ขาดโรงเรียนไหนนี่
เอาถ้าพร้อมนะธงมีอยู่นะครับอย่ายกมือผมนึกว่า bye bye ผมธงมีบัดเด็กน้อยไปสะบัดเหรียญอยู่เอาธงเนี่ยนะ นั่นธงไลแมนกับไอเด็กแกล้งนางนะท็อป
การท่าการท่าเออ
ครูเป๊กครับเอาธงกับลูกน้องไปให้ครูท็อปหน่อยครับเดี๋ยวผมจะให้มาเป็นไลแมนดิ
เออ ป่าไม้ครับโรงเรียนบ้านป่าไม้ครับแปดสิบเมตรชายป
โอเค
หนึ่งถึงป สามครับส่งตัวนะครับ
ถอยออก นะถอยออกมาอีกก็ได้
ยกมือบายบายผม
แปดสิบเมตรชายประถมครับ
คนประกาศจะไป
หาตัวนักกีฬาไม่เจอเลยขนาดวิ่งเสร็จแล้วไม่ถึงสามสิบนาที เออ กกตูมด้วยครับกกตูม ป่าไม้มายังลูก น่ารัก เออ เรื่อยๆเลยนี่ กกตูมมายัง ช่องที่สามอะไรนะลูก เออนี่มาแล้วครบแล้วรอบชิงชนะเลิศแปดสิบเมตรชายลำดับที่หนึ่ง สอง สามเท่านั้นนะครับจับ
ครับปล่อยตัวออกมาแล้วครับตอนนี้มาเสื้อเหลืองครับลู่นอกสุดครับจากฝั่งแดงครับเบียดกับทางด้านเสื้อส้มครับเข้ามา เป็นไงครับเช็คกล้อง วี อาร์ เมื่อกี้ครับเหมือนจะสูสีมากนะครับเมื่อกี้ดิ
อ่า
ว่าไงครับเมื่อกี้ดิ อ่าเป็นทางด้านส้มหนึ่งครับเหลืองสองนะครับอ่าที่เห็นแว่วๆเมื่อกี้นะครับ
อ้าวต่อไปครับต่อไปครับแปดสิบเมตรหญิงรอบชิงรายงานด้วยครับมีโรงเรียนไหนบ้าง คุณครูป้อมครับ
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับอ่า
อ๋อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ่า
คนไหนที่รู้ว่าหนึ่งเข้าหนึ่งในสี่มาเลยครับแปดสิบเมตรหญิงมาเตรียมรอไว้เลย
อ่าแล้วก็ฝากไปยังคณะครูนะครับที่นำนักกีฬากีฬามาครับอ่าเมื่อรู้ว่า นักกีฬาของท่านนะครับเข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับให้ไปเตรียมตัวรอที่จุดปล่อยตัวเลยครับ
ขอน้ำ
ต่อไปครับอ่ารอบชิงชนะเลิศกรีฑานะครับวิ่งแปดสิบเมตรหญิงนะครับอ่าประถมต้นนะครับป หนึ่งถึงป สามนะครับ รอบชิงชนะเลิศนะครับลู่วิ่งที่หนึ่งครับโรงเรียนบ้านมะนาวครับลู่วิ่งที่หนึ่งโรงเรียนบ้านมะนาวลู่วิ่งที่สองครับอ่าโรงเรียนหมู่บ้านป่าไม้ครับ
มะนาว หมู่บ้านป่าไม้
อ่าลู่วิ่งที่สามครับพระราชทานหนองหมูครับ
พระราชทานหนองหมู
อ่าลู่วิ่งที่สี่ครับอ่าตชดใต้ร่มครับ
ตชดใต้ร่ม
อ่าลู่วิ่งที่ห้าครับโรงเรียนบ้านติ้วราชอุทิศครับ
โรงเรียนบ้านติ้วราชอุทิศครับ มาเลยครับมาเลยลูกมา รอบชิงครับรอบชิง
อ่าลู่วิ่งที่หกครับโรงเรียนบ้านหนองคองครับ
ประถมนะ
อ่าลู่วิ่งที่หกครับโรงเรียนบ้านหนองคอง
ครับ
ลู่วิ่งที่เจ็ดครับโรงเรียนบ้านนาหลักครับ
เดี๋ยวคุณครูจะเรียกเองครับ ครับปหนึ่งปสามชิงครับ
อ่าและลู่วิ่งสุดท้ายครับ ลู่วิ่งที่แปดครับ โรงเรียนบ้านห้วยตะเปิครับ
มาครับ อ่ามะนาว ต่อไปครับ ป่าไม้ครับป่าไม้ครับป่าไม้
อ่า ทวนอีกครั้งนะครับสำหรับ
น้องหมูครับน้องหมู
อ่าลู่วิ่งรอบชิงชนะเลิศนะครับ
น้องหมูใต้ร่มครับมาลูกมาเร็ว ครบยัง ตะเปิดครับตะเปิดตะเปิดแปดสิบเมตรหญิงประถม
อ่าถ้าพร้อมนะครับอ่าธง สัญลักษณ์ปล่อยตัวครับยกขึ้นเลยครับถ้าพร้อมนะครับ
รอบชิงชนะเลิศนะครับจับหนึ่งสองสาม เอา เอาประกาศใหม่อีกรอบหนึ่งคุณครู
ครับผมครับอ่าลูกวิ่งที่หนึ่งครับโรงเรียนบ้านมะนาวครับอ่ายกมือเลยครับ อ่าแบบแข่งซีเกมเลยอ่าลูกวิ่งที่สองครับโรงเรียนหมู่บ้านป่าไม้ครับ อ่ายกมือเลยครับ
ขอโทษครับ ขออนุญาตประท้วงครับสารแวะประท้วง
ครับผม
สารแวะบอกว่าสารแวะวิ่งเข้าที่หนึ่งครับ หญิงแปดสิบเมตร สารแวะบอกว่าสารแวะวิ่งเข้าที่หนึ่งนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเช็คข้อมูลให้ครับไม่มีปัญหาครับ
<laughs> เอาอีกรอบหนึ่งเอาทบทวนใหม่ทบทวนใหม่อีกรอบหนึ่งคุณครู นักกีฬาแต่ละโรงเรียนมารวมกันที่เต็นท์นะครับตอนนี้กรรมการรับรายงานตัวอยู่ เอาว่าไงครับกรรมการกลางตัดสินเลยครับ วินิจฉัยครับ เอาเก้าคนเลยแล้วมันจะวิ่งตรงไหนล่ะมันนี่นะ <laughs> ฮะเอาเอาตรงนี้เลยเหรอเอาตรงนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไรเอา
ไม่มีปัญหาครับรบกวนนักเรียนนักกีฬาครับขยับนิดนึงครับ
ขยับออกครับขยับออก
เมื่อมีปัญหาเราก็สามารถแก้ไขได้ครับไม่มีปัญหาครับ
ให้ให้เด็กได้วิ่งทุกคนเอามันได้ตัดสินไปแล้วอ่า
ไม่มีติดใจไม่มีค้างคาใจกันแน่นอนครับ
อ่า ขยับออกลูกขยับออกขยับออกครับ ให้วิ่งเก้าคนเลย ได้เหมือนเดิมครับมันเป็นเป็นทางตรงนะครับขยับออกหน่อยลูกขยับออกหน่อยครับ อ่าได้เหมือนเดิมครับ เออ เอออยู่ข้างในก็ได้ครับไม่เป็นไรครับเอาวิ่งได้อยู่คุณป้อม วิ่งได้อยู่อย่างนี้ก็ได้อยู่ไม่ชนกันหรอก เออมันห่างอยู่รูมันกว้างอยู่ อ่าพร้อมนะครับจุดสตาร์ทพร้อม
อ่าธงพร้อมครับ เอาครับปล่อยตัวออกมาแล้วครับมาแรงครับ
เอาเต็มที่ครับอัดเต็มที่ถ้ามีแรงไฟอัดให้หมดนะครับ
เอาแล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับตอนนี้เสื้อส้มมาแรงครับเบียดกับเสื้อม่วงเสื้อส้มเสื้อส้มมาแรงครับเอาแล้วครับตอนนี้
ปีหนึ่งมีครั้งเดียวปีหนึ่งมีครั้งเดียว เอา โอ้โห
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยไปแล้ว
สมกับ สมกับที่บอกว่าเข้าเป็นที่หนึ่งจริงๆครับ โรงเรียนบ้านสันแวครับก็ เจ้ารมกฎครับในรุ่น ประถมต้นปีนี้ไปนะครับประเภทหญิงนะครับแปดสิบเมตรครับ ต่อไปนะครับ มาที่ วิ่งนะครับหนึ่งร้อยเมตรชายนะครับรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีครับ
ขอบคุณเอฟ ซี tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
วิ่งหนึ่งร้อยเมตร